ล้มไม่พัก ล้มจนไม่พัก ล้ม จนไม่พักเออได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคไป ได้อยู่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 ไปลุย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 วันนี้เรามาประเดิมด้วย skill sniper เลยแล้วกันนะผม เราต้องข้ามตรงนี้ก่อน ยังไง ซียูดิดกะโหลกช็อตนี้โดดไปจิงโจ้เลย กล้องบอดีไหมทุกคน กล้องโอเคไหมลองตอบผมสิ มีคนวิ่งมาตรงเราเหรอไม่ใช่นี่หว่า ฮะยิงกูเหรอ
Double kill.
ยิงกูเหรอยิงกูเหรอไม่ได้นะ งงเลยอ้าว ใครทำเพื่อนกูใครทำเพื่อนกู โอ้โหสาวเกินไปว่ะสาวเกินไปว่ะสาวเกินไปว่ะเกินไปว่ะเฮ้ยเอ้ย ฝันดีครับเธอเฮ้ยละต่อหน้าต่อตาเลยนะโอ้โห
Triple kill.
มันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วหืมอย่างนี้ต้องปาดคออย่างนี้ต้องปาดคอ
Quadra kill.
โอ้โห แม่งสาวแม่งล้าต่อหน้าต่อตาเลยแม่งเอ้ย คือแบบว่ากดหมดแม็กอะคือกูต้องได้คิวอะไม่ห่วงชีวิตแล้วจังหวะนี้ตัวอื่นมากูไม่สนใจแล้วกูขอเอาคิวก่อนแล้วกันเนี้ย คิดแบบนี้ไม่ได้ทุกคน เราต้องสู้ก่อนสู้ให้ถึงที่สุดครับคิวช่างแม่งครับผมขอให้เราได้สู้เข้าใจไหมเหมือนผมอะผมไม่ค่อยได้ซ้ำนะเวลาผมยิงอะผมจะปล่อยแม่งไหลซึมอะต้องได้สู้ก่อนเข้าใจไหมรอบนี้ เอ เค จัดไปกับ UMP ของเราเหรียญสามพังแน่เดี๋ยวพาเพื่อนไป นี่กันเฮ้ยเพื่อนชื่อว่าจืดจางชื่อคุ้นๆนี่แหละกูว่า ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครแม่งระวางระเบิดวะไอ้สัตว์ เติมยาเติมกระสุนใหม่เลยเนี่ยกูต้องได้เสียตังค์ซ่อมเกาะเลย โวยแป๊บนึงเราซื้อกุญแจก่อนเรามีกุญแจปะวะเราไม่มีกุญแจ เราเอาท้ายลูกซองมาทำไมเนี่ยทิ้งดิครับรอเลยนั้นๆเอาท้ายลูกซองซื้อตาลั่นก็ซื้อกุญแจ เพื่อนยิงคนเหรอ
พบศัตรูแล้ว
หืม โอ้มีคนโอ้เพื่อนโอเคโอเคเพื่อน โอ้ยหันมาไม่ทัน จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ สาวๆชื่อว่าจุ๊บจุ๊บ ตาล่าดีกว่า ล่าแมนเลย เอ้ยพี่วางเองใช่เหรอไม่ใช่แล้ว คนดูมั่วจัดใครมันจะไปลืมจุดที่ตัวเองวางกับระเบิดว่าบ้าหรือเปล่าฮะ อืมมีคนโหลดแล้วผมเกลียด airdrop และ airdrop แม่งชอบตกกลางแบบนะประเด็นน่ะแล้วคือเสียง airdrop ก็ bug ไม่พักเลยตอนนั้นไม่อยากเข้าใกล้เลยตรงไอ้ลูกบอลลูนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้กลมๆเนี่ยเนี่ย ไอ้ลูกกลมๆแล้วไม่อยากเข้าใกล้แม่งเลย เสียง bug ชิบเป่งอุ้ยนี่ sniper ทุกคน เอาไงดีวะ เราว่าจะเล่น เอ เค แต่เราไม่ได้เอาสาย เอ เค มาแล้วเนี่ยผมเอาสาย snipe มาผมลืมไปเลยผมเอา skill สาย snipe มาผมจะเล่นปืนกลมันจะคือเหรอฮะทุกคนผมว่ามันไม่คือนะเอาสาย snipe ไปเลยแล้วกัน ไป เพื่อนๆครับเพื่อนๆซื้อไอ้สวอให้หน่อยครับเอ้ยไม่ใช่ดิซื้อกระสุน sniper ให้หน่อยดิคนละหนึ่งกล่องครับซื้อให้ที คนละหนึ่งร้อยครับผมไม่มีกระสุนครับ โยนเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีเหรียญไหมอ่ะ ไม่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 เราไม่ได้เอาตังค์เราเราจะให้พวกนายซื้อให้เรามีอยู่สี่พันกว่าเหรียญเลยเนี่ยเอาไปซื้อให้หน่อยเอาไปซื้อให้หน่อย คือมันมันสิทธิ์ซื้อคนละหนึ่งครั้งอ่ะใช่กระสุนอยู่ในตู้เนี่ยกระสุนอยู่ในตู้กระสุนน่ะกระสุน อ่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับ กระสุน snipe ไม่ใช่กระสุน เอ อาร์ sniper อ่ะพวกนาย sniper ฮึบ ไม่ใช่กุญแจ snipe กระสุน sniper โอ้ยหนอ เธอก็จีเธอกระซื้อกระสุน snipe ให้หน่อย ไหนมันอยู่ไหนคนเหรอ ไม่มีมันไปกองฟางแล้ว ซื้อกระสุน snipe ให้หน่อย sniper อ่ะข้างล่างสุดเลยขวามือ เห็นเปล่า ที่มันสิบนัดอ่ะ เออนั่นแหละมามามา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ thank you จุ๊บมั่วมั่ว มันอยู่ไหนวะคนอยู่ไหนวะ เพื่อนกวนตีหรือเปล่า เพื่ <laughs> อนอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพื่อนอาจจะไม่รู้ก็ได้เราจะไปว่าเขาเอาไม่รู้ อุ้ยไม่มีทนายไว้เอาตัวนี้มาก่อนเครื่องนี้เครื่องกันโดรนนะผมเจม jammer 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 ว่า jammer นะ jammer เอาไว้กันโดรนนะจ๊ะเนี่ยเวลาเราแบบปล่อยโดรนมันจะกันโดรนทุกรูปแบบมันจะไม่สามารถแบบโดรนเปิดจุดได้ในแผนที่นะครับผม เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่บนหัวผมเลยวะเดี๋ยวผมจะไม่สนใจจะวิ่งผ่าหน้ามันไป อืมงงไอ้นี่งงไอ้นี่ตายแบบงงๆนะ เดี๋ยวมึงเจอแน็กสายพานอืมมาดิ เดี๋ยวมึงเจอซียูสายพานหน่อยผมมาใหม่อีกดิใครวะอยู่ข้างบนเหรอ ตรงไหนอยู่ตรงไหน วิจะไปชุบเพื่อน อืมรู้จักแน็กสายพานน้อยไปซะแล้ว มันต้องเข้าเหลี่ยมขวาถ้าเข้าเหลี่ยมขวานี่เสร็จตรูเอ้าเข้าเหลี่ยมซ้าย โอ้ย วิ่งออกวิ่งออกเออ แน็กสายพานรู้จักแน็กสายพานหรือเปล่า รู้จักแน็กสายพานไหมสาวอืม บอกเลยถึงพี่จะไม่ใช่ชูชีแต่พี่ก็เป็นสายพานได้เป็นไงงง มุกอะไรคนดูบอกมุกอะไรไม่รู้ ข้างบนตัวนี้ขึ้นยังไงวะ เฮ้ยมีคนลงร่มครับผม ได้ยินเสียงคนลงร่มบนหัวผมอะ ไอ้นี่กระจอกกูไม่พักเลย เอ้ยสาวเกินไปสาวเกินหน้าเกินตาไปว่ะ
Rampage.
สาวจะวิ่งไม่ให้เกียรติพี่แบบนี้ไม่ได้นะอืม
Killing spree.
เป็นไงยิงกันหน้าเตะไปหนึ่งทีสัตว์ อ้าวมันวิ่ง วิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีเหรออืมโทษทีกระสุนพี่เยอะพี่บอกแล้ว
Killing spree.
อันหนึ่งไปหนึ่งเราต้องไปเอาไปเอาของก่อน เฮ้ยใครมันโบกเพื่อนผมอีกแล้ว อันไหนตัวไหนมันโบกเพื่อนผมวะมองไม่เห็นเลย เพื่อนกูล้มเลยประเด็น ไอ้เชี่ยวงก็แรงชิบเป่ง โอ้ยช่างมันเถอะไปโยนทิ้งพื้นเนี่ย ไปละจ้ามาชุบเพื่อนแล้วเอาเพื่อนเกิดละจ้า กองไฟก่อนฮึบ เอาไปเลยสองกองแล้วก็ซื้อ sniper มาหนึ่งกระบอกครับผม พันยาไปหนึ่งกล่องอุ้ยต้องพันยาใหญ่แล้วไม่ได้แล้วจังหวะนี้ไม่ได้การแล้ว เราจะตายวงทุกคนไม่ได้ เชื่อ ชิบหายแล้วครับ ลืมดู โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอื้อแล้วตัวละครผมเอื้อแล้ว เราจะตายวงไม่ได้ขายขี้หน้าครับหมดมาตำแหน่งนี้นะครับผม sniper โนหนึ่ง ได้ทำเลละ อ๋อมันเรียก airdrop อยู่ข้างบนหลังคามึงจะเก็บยังไงน่ะมึงบ้าปะเนี่ย เปลี่ยนมุมมองเลยแล้วกันเปลี่ยน position เย็ดเคตีนี่มันเป็นงานมันเช็ค อืม
Killing spree.
อุ้ย
Killing spree.
เกินไปว่ะ เกินปุยมุ้ย ฝันดีครับน้อง
Spree.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูโดนเพื่อนกูโดน ได้ไหมนั่นได้ไหมนั่นอ๋อได้โอเค อย่าอย่าใครก็ได้ใครก็อย่ามาแตะต้องเพื่อนผม โอ้ยมันถึกมากเลยอ่ะผมเล็งหัวทำไมมันไม่โดนหัววะ อันนี้เหลือสามคนนะผมจะเป็นสี่สาม โหมาใหม่ดิ อืม อืม อุ้ยเขาได้อยู่เขาได้อยู่มันจะกลัวเว้ยมันจะกลัวเรา เออ เออ
Spree.
จังหวะนี้เพลงดาบคาตานะต้องมาแล้วเอาโจมจริงโจมจริง
Spree.
อ๋อสไนเกมแรกครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง rank อ่า rank อะไรแล้วนี่ rank heroic สองดาวใกล้จะขึ้นสามดาวที่สามดาวนี่ขึ้น สี่พันสองร้อย ใกล้และอีกนิดเดียวนะครับ